มื้อนี้ได้ตัวนี้มาครับ อู้ย คักหลาย ส่ำแขน โอ้โห เดี๋ยวผม ชิม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ป๊าด อยู่ไฮ่อยู่นาครับมื้อนี้ อุ้ย มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวนะครับเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วก็สี ได้ตัวนี้มาครับ อุ้ย คักหลาย ส่ำแขน เนี่ย ว่าสิผัดเผ็ดครับมื้อนี้ โอ้ย ถ้าคนมากิน เฮ็ดแนวกินถ่านะครับเนาะมื้อนี้ จัดไป มา ไปเบิ่งกันเลย มา พอไป คือบ่ โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดง่ายๆ นี่ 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 แบบสดๆ กันเลยครับผม ป๊าด หนูตัวใหญ่ดี ส่ำแขนน่ะ เป็นแบบนี้ล่ะ อยู่ไฮ่อยู่นา เอา นี่ เบิ่งนี่ นี่ ประมาณนี้ครับ กระเทียม พริกสด พริกแห้ง จัดลงไป โขก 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 โอ้โห มานี่ผัดครับผม โอ้โห เยอะมากเลย ใส่ก่อน ใส่เนี่ยก่อนเลย นี่ เดี๋ยวใส่เก็บไร เกลือครับ แซ่บใส่ไปครับ โอ้โห ตำหลังคุก อวดลงไป บาดนี้ตอนสุดท้ายใส่นี่เข้าไป ปุ๊บ โอ้ ใบกะเพราไหม หลายเกิน หลายเกิน เอา แซ่บ กะเพราหลาย แซ่บหลาย เอา เรียบร้อย ขอชิม ชิม <coughs> สุดยอด คำอะไร